สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามารื้อเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ของผมนะครับเพราะว่ามันมีกลิ่น นะครับน้ำมันออกนะครับผมว่า เอ่อเป็นที่สายน้ำมันหรือเป็นที่อะไรครับเดี๋ยวเรามารื้อหาสาเหตุกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผม นานๆถอดทีนะครับ ถอดยากหัวมัน เฟิกแล้ว รอยคราบน้ำมันเยอะมานะ แถวนี้นะ เดี๋ยวมาดูว่า มันใช่อย่างที่คิดไหมนะครับ สรุปคือ น่าจะเป็นลูกยางนะครับ ฝาปั๊มติ๊ก มันน่าจะ เสื่อมสภาพนะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับเพราะว่ามัน มันออกมาช่วงนี้มากกว่านะเนี่ย ช่วงนี้ มีน้อยนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเปิดสวิตช์กุญแจแล้วมัน พุ่งออกมาตรงนี้หรือเปล่านะครับผม สรุปก็ ไม่มีรอยน้ำมันออกนะเวลาเปิดสวิตช์ปั๊มติ๊กทำงานนะครับแต่ว่า ไม่มีรอยน้ำมันออกมาจากตรงนี้นะครับ ก็สรุปได้ว่า เป็นที่ลูกยางนะครับรอบๆปั๊มติ๊กนี้นะครับ เดี๋ยวต้องถอดดูนะครับว่า มันรั่วจุดไหนนะครับ สรุปคือโอลิงขาดนะครับผมนี่ นะครับ โอลิงขาด เดี๋ยวต้องไปหาซื้อดู ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะแล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับผม ก็ มันเป็นโอลิงเฉพาะนะครับใช้กับไอ้พวกน้ำมันเบนซินได้นะนะครับผม เพราะโอลิงบางตัวเนี่ยมันไม่ทนกับน้ำมันเบนซินนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาเทียบดูนะครับจะไปซื้อที่ร้าน อะไรมอไซค์นะครับก็คงไม่เปิดนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวลองไป หาเทียบตามร้าน ขายอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ดูนะครับ
ครับก็อันนี้ผมก็รื้อซะเยอะเลยนะครับ สุดท้ายเป็นแค่ตรงนี้นะครับ <laughs> ตอนแรก ผมก็คิดว่าเอ่อเป็นที่สายน้ำมันตัวนี้นะครับ คิดว่าสายมันแตกนะ เพราะว่าตอนที่ผมดูเนี่ย มันอยู่ เยิ้มอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม ก็เลยคิดแต่ว่า ตรงนี้แถวๆนี้คงจะแตกนะครับ มันจะอาจจะหกมาตรงนี้มาอยู่แถวๆนี้นะครับ สุดท้ายนะ <laughs> เป็นที่โอลิงนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องไปหาโอลิงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาใส่นะครับผม ช่วงนี้มันเป็นช่วง ตรุษจีนด้วยนะครับ ก็ร้านปิดเยอะนะครับผม ก็เลยยังหาซื้อไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวก็หาซื้อมาแล้ว เดี๋ยวจะเอามาประกอบให้ดูนะครับผม
ครับแล้วก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเอ่อ ตัวโอลิงนะครับผม ของเวฟร้อยสิบไอนะครับผมตัวใหญ่นะนะครับผม ก็คือ อ ผมเนี่ยรอสั่งนะครับผม เพราะว่าแถวบ้านเนี่ยมันไม่มีนะผมไปหาซื้อตามร้านอะไรแล้วมันไม่มีนะครับผมผมก็เลยสั่งออนไลน์มานะครับผม นี่นะครับเทียบกันดูชัดๆนะครับ ว่าของเก่ากับของใหม่นะครับ เท่ากันตรงรุ่นนะครับ เวฟของผมเนี่ยมันเวฟร้อยสิบไอเอ่อปีสิบสองนะครับผมก็เลย นะครับหายากนิดหนึ่งนะครับผมก็เลยต้องสั่งออนไลน์มานะครับ นี่ของผมมันเป็นรหัสตัวเนี้ยที่สั่งมานะครับผม ก็คือผมไม่แน่ใจนะครับทีแรกว่ามันต้องใช้รหัสตัวไหนนะครับผมแต่ก็สั่งมาแล้ว แล้วก็ดูจากการเทียบนะครับ อ่าแล้วก็สอบถามร้านนะครับเลยก็ได้ตัวนี้มานะครับผมแล้วก็เอามาเทียบมันก็ตรงรุ่น จากเนื้อยาง รู้สึกว่า อันนี้จะแข็งกว่านิดนึงนะครับแต่ก็ผมได้มาในราคาไม่กี่บาทนะครับผมก็ประมาณ เอ่อ ยี่สิบกว่าบาทนะครับผมตัวนี้ รวมส่งนะครับ โอเคครับไปใส่กันครับ นี่นะครับหลังจากที่ผมรอของมา ประมาณสี่วันนะครับสี่วันห้าวันนะครับผมหลังจากที่ เอ่อวันที่ถอดนะประมาณ วันตรุษจีนนะครับ <coughs> นะครับวันที่ถอดนี้วันตรุษจีนเลยใส่ใช้ไปก่อนนะ นี้ก็ ของมาแล้วก็จะเปลี่ยนนะครับผม นี่นะครับ ซื้อมาตรงรุ่นนะครับผม
โอลิงมันจะอยู่ช่วงนี้นะครับ ปลดกับขอบถังตัวนี้นะครับ เนี่ยใส่ ใส่เข้าไปขอบตรงนี้นะครับใส่จากด้านบนนะครับด้านล่างก็ได้นะครับถ้าถอดออกมาง่ายนะครับอันนี้มันติดกองผมขี้เกียจดึงนะครับคราวที่แล้วผมเปลี่ยนกองใหม่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ดูดีๆ นะครับ นี่นะครับเราต้องดูนะครับว่า ไอโอลิงมันลงสุดแล้วหรือยังนะครับ อันนี้ก็สุดแล้วนะ นี่นะครับดูจาก ใต้ขอบต้องให้สนิทนะครับมันจะมียางกันฝุ่นด้านบนนะครับผม คือถ้าใครจะเปลี่ยนโอลิงตัวเนี้ย เปลี่ยนยางกันฝุ่นด้วยเลยก็ดีเหมือนกันนะครับตัวมีกี่ไม่กี่บาทนะครับผมก็ สามารถเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับผม อันนี้ คือถ้าใครไม่ยัดไม่ลงนะครับกด เวลากดแล้วมันไม่ลงนะครับผมก็ให้ใช้ จาระบีนะครับจาระบีขาวนะครับทาโอลิงก่อนนะครับแล้วก็กดลงไปนะครับผมมันก็จะเข้าง่ายขึ้น กว่าเดิมนะครับผมก็ประมาณนี้ ต่อจากนี้ก็คือการประกอบนะครับผม ถอดมาแบบไหนใส่แบบนั้น เหมือนเดิม เบอร์สิบนะครับ
ขันแค่พอตึงมือนะครับผม เสียบสายน้ำมันครับ ดึงล็อกให้ขึ้น แล้วก็กดล็อกลง แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เรียบร้อยครับผมเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ที่ว่าโดนน้ำมันบ่อยๆนะครับสี่ลอกแล้ว ครับไม่เป็นไรรถมันเก่าแล้วครับ ต่อมาก็ใส่ฝาครอบตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ต้องใช้เบอร์แปดนะครับ ถอดยูบล็อกออกนะครับผม พอถ้าไม่ถอดยูบล็อกนะครับตัวนี้มันก็จะใส่ล็อกตัวด้านล่างไม่ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับไปแล้วนะครับผมก็ใส่โอลิงนะครับผมก็มีข้อระวังเวลากดลงไปก็ระวังโอลิงขาดด้วยนะครับผม เนื่องจากคราวที่แล้วที่มันขาดนะผมน่าจะกดแรงไปนะครับ อ่าตอนที่ผมเปลี่ยนไอ้ กรองปั๊มติ๊กนะครับผมตอนนั้นน่าจะกดลงแรงลงไปนะครับใช้แรงเยอะนะครับผมก็เลยทำให้มันขาดนะครับทางที่ดี ทาจระบีขาวนะครับ ให้มัน ลื่นสักนิดหนึ่งแล้วค่อยกดลงไปนะครับจะได้ง่ายขึ้นโอเคครับก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ